สวัสดีครับ ผมโจบก่อนนอน และวันนี้นะครับวันที่ สิบหก ตุลาคม ตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะ <laughs> ก็คือจากที่ Professor Meeple เขาขอเรียกว่าเลื่อนนะครับ การไลฟ์ Kickstarter เนาะผมก็เลยมีความกังวลนะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเหงานะ ช่วงก่อนนอน <laughs> ก็เลยมาราตรีสวัสดิ์กันนิดนึงนะครับ ก็สำหรับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคนอื่นไลฟ์ผมจะไม่ไลฟ์เนาะวันนี้ก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องไลฟ์นะแต่ว่า ผมมีภารกิจครับต้องพาครอบครัวไปไปเที่ยวนะครับ <laughs> ในช่วงดึกนิดนึงคือวันนี้วันแรกเนาะที่เลื่อนการเคอร์ฟิวนะครับให้มันดึกขึ้นเนาะก็เลยกะว่าจะไปขับรถเล่นนิดนึงครับก่อนที่จะกลับมาแล้วก็กลัวว่าจะกลับมาไลฟ์ไม่ทันเนาะก็เลย มาอัดคลิปเลยละกันก็อาจจะเป็นอีกทางนึงที่จะจัดการกับผมได้เนาะให้มันสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของเวลาเนาะเพราะไม่งั้นผมก็จะต้อง เรียกว่ารอเวลาสามทุ่มทุกครั้งเนาะก็ ก็ลำบากกับเรื่องของการจัดการเวลาจริงๆเนาะเพราะว่าผมก็พยายามที่จะไลฟ์มาต่อเนื่องนะครับเป็นเดือนแล้วนะเนี่ยตอนนี้ถือว่างงตัวเองเหมือนกันนะที่ทำได้นะครับ <laughs> อ่ะคราวนี้วันนี้พูดเรื่องอะไรนะครับก็เป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมครับเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องนึงที่ อ่าไม่คนไม่ไม่ไม่มีคนอยากพูดนะแต่ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะเกิดคำถามในใจตลอดนะครับว่า อุปกรณ์เสริมบอร์ดเกมเนี่ยหนึ่งนะครับมันจำเป็นไหมนะครับและสองก็คือ มันหาได้ที่ไหนจริงๆแล้วเนี่ยมันมันคืออะไรอ่ะงงไหม อ่ะอย่างนี้ครับผมนึกถึงนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ผ้าปูโต๊ะสำหรับเล่นบอร์ดเกมอ่าหรือว่าอะไรอีกกล่องใส่อุปกรณ์บอร์ดเกมนะครับมีอะไรอีกบ้าง อืมถ้วยหรือว่าเอ่อเป็นกล่องที่จะเอาไว้ใส่โทเค็นระหว่างเล่นบอร์ดเกมนะครับประมาณนี้เนาะหรือไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า third party นะฮะที่คุณเอามาใช้ในวงการบอร์ดเกมเนี่ย มันมีชื่อของมันว่าอะไรวะจริงๆแล้วใช่ไหมเพราะเราเรียกว่ากล่องใส่ component เราบอกว่าเป็นผ้าปูโต๊ะบอร์ดอ่าโต๊ะบอร์ดเกมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่า อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ร้านบอร์ดเกมเนี่ยเขาไม่ได้ทำเองเนาะ <laughs> อันนี้เข้าใจก่อนนะว่าร้านบอร์ดเกมเนี่ยเขาไม่ได้ทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับเขาก็ไปสั่งมานี่แหละ ทีนี้อันนี้ผมไม่ได้ว่าว่าเขาแบบไปเอามาขายอย่างนี้นะผมเข้าใจนะครับว่าร้านบอร์ดเกมเนี่ยก็มีฟังก์ชันของการเป็นพ่อค้าคนกลางนะก็คือคุณนึกภาพว่าคุณเนี่ยจะซื้อเกมใช่ไหมครับคุณไปซื้อเกมที่ร้านแล้วคุณจะเล่นเย็นนี้ครับผมแต่คุณคิดว่าโต๊ะที่บ้านคุณเนี่ยมันไม่มีผ้าที่เหมาะสมกับการที่จะปูเล่นวันนี้เลยนะครับ แล้วที่ร้านเขาก็มีขายไงคุณก็คุณก็ซื้อใช่ไหมครับซึ่งมันก็เป็น service ของร้านนะครับที่เขาต้องจัดการในเรื่องของทั้งการขนส่งการเรียกว่าปรับปรุงรูปแบบการตัดเย็บให้มันเข้ากับตัวของโต๊ะ ปกติเนาะไซส์ที่เราใช้เล่นบอร์ดเกมนะครับแล้วก็เขาก็ต้องสต็อกสินค้าด้วยดังนั้นการที่เขาก็จะขายแพงกว่าผ้าปกติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็นเหตุสมควรเนาะแต่ว่าในกรณีที่หลายคนไม่ได้จะเล่นวันนั้นนี่ครับคิดว่าเขารอได้เนาะเขาอาจจะซื้อเกมไว้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเล่นกับเพื่อนเนาะซึ่งเราก็มีอุปกรณ์หลายอย่างที่เราอยากได้แต่ว่าเอ๊ะเราไม่รู้ชื่อมันจริงๆหรือเปล่าเราก็เลยพยายามที่จะ search ในชื่อที่ เรารู้จักในวงการนะครับซึ่งมันก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะไปหามันจากร้านปกติได้เนาะเออดังนั้นก็เลยวันนี้มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่ ให้เป็นไกด์แล้วกันเนาะสำหรับคนที่คิดว่ารอได้แล้วก็อยากจะจัดการนะครับ ค่าใช้จ่ายให้มันรัดกุมยิ่งขึ้นนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับผม อ่า เดี๋ยวให้ดูอย่างแรกนะ สมมุติว่าผมเข้า Shopee ใช่ไหมครับ แล้วผม จะหาอ่าอะไรดีเอ่ย หาผ้าปูโต๊ะแล้วกันนะครับ ซึ่ง เราจะไม่ search คำว่าผ้าปูโต๊ะบอร์ดเกม แต่เราจะ search คำว่า ผ้า กำมะหยี่ดีไหม กำมะหยี่ อ่ะผ้ากำมะหยี่ครับผม คุณก็จะเจอผ้ามากมายขึ้นมาครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกไม่ได้จริงๆว่าคุณชอบเนื้อแบบไหน แต่สมมุตินะครับว่าคุณอยากได้ผ้า อ่ะ อันนี้ก็ได้ นี่เป็นผ้าหนึ่งที่ผมเอามาสั่งทำตัวโต๊ะ board game เลยนะ ก็เป็นผ้ากำมะหยี่ครับเขาบอกว่าเป็นผ้านะครับที่มี ความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ เออไม่ใช่สิความกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเซนครับผม แล้วก็มีราคาต่อความยาวห้าสิบเซนเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบบาทครับ หมายความว่าถ้าเกิดคุณซื้อนะครับ สี่หน่วย นึกออกไหมสี่หน่วยก็คือสี่คูณห้าสิบก็จะกลายเป็นคุณจะได้ผ้าขนาดยาวสองร้อยเซนติเมตรก็คือสองเมตร และมีความกว้างหนึ่งร้อยสี่สิบเซนซึ่งนั่นคือโคตรใหญ่ <laughs> หรือถ้ากลับกันครับผมถ้าเกิดโต๊ะคุณมีความยาวแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนอย่างนี้ใช่ไหมคุณก็ซื้อแค่สอง สองหน่วยใช่ไหมครับก็คือยาวหนึ่งร้อยยี่สิบคุณก็เอาส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบไปใช้เป็นส่วนความยาวเลยแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนอ่ะพูดง่ายๆถ้าเกิดคุณสั่งสองหน่วยก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทคุณจะได้ผ้านะครับที่มีความยาวเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบเซนแล้วก็มีความกว้างหนึ่งร้อยเซนครับผม อืมซึ่งมันก็ถูกกว่าเยอะเนาะ เอออันนี้ผ้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีความหนาความบางต่างกันนะครับซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าก็พยายามหาพยายามที่จะคุยนะเพราะว่าพวกร้านผ้าเนี่ยเขาก็เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วในเรื่องของการการคุยกับลูกค้าว่าผ้าเรามันมีแบบไหนบ้างเพราะว่าเขาขายผ้าเป็นหลักเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณใช้โต๊ะ เล่น board game แบบยาวๆนะครับคุณมีโอกาสที่จะใช้ผ้าที่บางแต่ว่าใช้การเย็บ เรียกว่ายึดผ้าให้มัน ที่มันให้มันเข้ากับโต๊ะตลอดเวลาก็ได้เนาะให้มันยึดไปเลยมันก็ประหยัดไปได้เยอะเนาะเพราะว่าผ้าขนาดนี้ก็แค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับอ่าอันนี้ก็มีทั้งผ้ากำมะหยี่นะครับมีทั้งผ้าสักหลาดเนาะแล้วแต่ความชอบเลยนะครับหรือว่าหลายคนก็จะแนะนำในเรื่องของผ้าของอีเกียเนาะอ่าก็แล้วแต่ครับผมมันมีหลายตัวนะครับก็ เป็นแนวทางครับ อีกทางนึงนะครับที่ผมชอบมากๆก็คือตัวของแผ่นรองเมาส์ครับผมคือแผ่นรองเมาส์ผมคิดว่ามันเป็นวัสดุที่มี texture ที่เหมาะมากๆกับการเอามาทำเป็นโต๊ะ board game แต่ปัญหาก็คือว่า มันมักจะมีขนาดไม่ค่อยใหญ่ อ่า อันนี้ผมก็ไม่มี ข้อมูลเนาะแต่ว่าให้ให้ดูเป็น ตัวอย่างแล้วกันว่าแผ่นรองเมาส์นะครับที่มันขนาดใหญ่มากๆเนี่ยอย่างที่ผมคุยกับแบงค์เมื่อวานเนี่ย แผ่นขนาดที่กว้างเจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็ยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะครับก็คือมันใหญ่มากๆนะ มันก็ราคายังอยู่ในช่วงหลักหลักร้อยนะดังนั้นสำหรับคนที่ต้องการที่จะลด ค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ เรียกว่าต้องการอะไรที่มันหลากหลายนะมากกว่าเท่าที่คุณเห็นในร้านบอร์ดเกมเนี่ยอยากจะบอกว่ามันมีอีกมากมายนะครับให้คุณได้ไปเลือกซื้อกันอ่าก็สามารถที่จะเลือกซื้อในคำคำอื่นได้เนาะ คราวนี้มีอะไรอีกบ้าง มาดูตัวของไอ้นี่ดีกว่า ถ้วยใส่ component นะครับ ผมขอ search ด้วยคำว่าถ้วย น้ำจิ้ม สุกี้นะครับแล้วก็เว้นวรรค ไม้แล้วกัน ไม้อ่ะ มีไหมงานไม้ เพราะเราเห็น คนเล่นบอร์ดเกมมักจะเป็นงานไม้ใช่ไหมอ่าแบบนี้ ถ้วยไม้ใส่น้ำจิ้มอ่าและ Shopee ครับมันจะมีระบบอีกอย่างนึงก็คือถ้าเกิดคุณได้มาหนึ่งสินค้าแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะลงไปดูข้างล่างใช่ไหมมันก็จะมี suggest ร้านที่เป็นสินค้าคล้ายๆกันอ่าคุณก็ดูได้ครับมันมีถ้วยมากมายเนาะที่จะขาย อ่าพวกนี้เนี่ย แล้วราคามันก็นี่ คือมันมีหลาย หลายเกรดหลายขนาดนะหลายราคาซึ่งผม ผมไม่ได้จะ ยังไงนะแต่ผมคิดว่า คุณต้องเปรียบเทียบอะครับว่าราคาที่คุณชอบเนาะราคาที่คุณรู้สึกว่าโอเคคุณอาจจะอยากสนับสนุนร้านค้าก็ได้นะคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณชอบ service ในเรื่องของการที่ร้าน board game สามารถที่จัดการคุณได้แล้วก็เขาได้เลือกมาแล้วจริงๆว่ามันเหมาะกับการเล่น board game อันนี้ก็เป็น service นึงนะและอย่างที่บอกนะครับคือบางคนเนี่ยเวลาเขาต่อชั่วโมงต่อวันนี่มันอาจจะอาจจะ <laughs> อาจจะมีมูลค่าในการทำเงินเนี่ยมากกว่าการที่จะมาหาความต่างตรงนี้เนาะก็อันนี้แล้วแต่นะแต่ว่าต้องการที่จะให้รู้แล้วกันนะครับว่า ว่าในเรื่องของตัว ราคาเนี่ยคุณต้องยอมรับนะว่าถ้าเกิดคุณพยายามหาที่ต้นน้ำก็ต้องถูกกว่าเป็นธรรมดานะเพราะว่าของหลายอย่างมันไม่ได้มาจากบอร์ดเกมเป็นหลักนะครับอ่ะคราวนี้มีอะไรอีกบ้างนอกจากถ้วย component แล้ว อ่ะกล่องใส่แล้วกัน กล่อง พลาสติกครับผมแล้วผมเป็นวรรคคำว่าแล้วก็ใช้คำว่าเล็กครับ คำว่าเล็ก อ่า คุณจะเจออะไรครับคุณจะเจอกล่องครับผมนี่กล่องที่ที่เห็นคุณเห็นบ่อยใช่ไหมเป็นกล่องที่ผมชอบมากนะกล่องแบบนี้เพราะมันเป็นกล่องที่ให้ดูนะครับเป็นกล่องที่มันสามารถที่จะเปิดฝาได้นะครับตัวฝาเนี่ย มันถอดออกมาได้เลยดังนั้นคุณสามารถที่จะเอาตัวของกล่องเนี่ยไปใช้เป็น ที่ใส่ component ก็คือเปิดกล่องแล้วก็เล่นได้เลยถอดแค่ฝาเนาะและเวลาปิดเก็บมันก็จะไม่มีเงี้ยงหรือว่าเดือยข้างนอกมาเกะกะในตัวของตัว board game ครับผมมันก็เป็นเป็นเดือยในเนาะ มันก็เลยสะดวกนะครับแล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างจะเรียกว่ากำลังพอดีเวลาใส่ในกล่อง board game เนี่ยใส่พวกคิ้วไม้อะไรเนี่ยพอดีมากนะครับในร้านตรงนี้เนี่ยเขาจะขายบอกว่าเขาขาย อันละสิบสองบาท อ่าแต่เรายังอยากจะได้ถูกกว่านี้ใช่ไหม แล้วก็ไปที่ร้านอื่นครับ นี่ร้านนี้เขาบอกว่าเขาขายเป็นโหลเลยนะครับ เขาขายเป็นแปด แปดแพ็ค อ่า แพ็คแปดชิ้น หกสิบเก้าบาท ก็คือตกชิ้นแล้วเท่าไหร่วะ ไม่ถึงเก้าบาทเนาะ แปดบาทกว่า เออ ก็ลดไปได้เนาะ เพราะว่าของนี้เราก็ซื้อเยอะอยู่แล้วเนาะ ใครจะซื้ออันเดียวนะครับ บางเกมผมใช้เป็น เป็นเจ็ดแปด เป็น เออ เป็นแปดเก้าอันเลยนะ เหมือนกับว่าอย่างเช่น อากิโคล่านะครับ ตัว ตัวของเล่นสองคนอ่ะ ผมใช้แบบแยกหมดเลยนะ คือใส่เต็มกล่องเลยเป็นพืชเลยนะ มันก็สะดวกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณรอพวกโค้ดลดนะครับ พวกวันได้คูปองนู่นนี่นั่นเนี่ย มันถูกลงมาอีกนะ ผมเคยซื้อแบบ อืม ได้แบบถูกมากๆนะครับ ผมซื้อเยอะไง ซื้อแบบทีละเป็นหลายสิบแพ็คเลย อืม อันนี้ก็เป็นตัวของกล่องพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติกนี่มันมีหลายประเด็นมาก เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่คุณน่ะมักจะเอาไปใช้กับหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นนะครับ กล่องเก็บการ์ดนะ กล่องพลาสติก ผม ผมใช้คำว่ากล่องพลาสติกนี่นะ แล้วเว้นวรรคครับ ตามด้วยคำว่าการ์ดเลย การ์ด แล้วก็ใช้คำว่าช่องแล้วกันนะครับ ผมอยากได้เป็นช่องๆ search มาครับ อ่า มันก็จะออกมาเพียบเลยนี่ อะไรบ้าง แต่ของพวกนี้ต้องทำใจนะ คุณต้องหาไปเรื่อยๆเนาะ มันอาจจะมีที่ใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ กองจัดเก็บพระ อ่ะ ไม่ใช่ละ เนี่ยของเนี้ยมันเก็บพระใช่ไหม จริงๆอาจจะเหมาะกับการเก็บ component บางอย่างก็ได้ใช่ไหมครับ อ่า คือพวกกล่องพลาสติกนี่มันมีรูป รูปแบบมากมายเนาะ คุณก็ต้องทำใจเนาะว่า อ่ะ ผมเปลี่ยนคำว่าช่องเป็นคำว่าแยกแล้วกัน มาไหม มาไหม ยังไม่มาแฮะ อ่ะ แต่ก็ให้เป็นไอเดียแล้วกันนะ ว่าคุณต้องขยันไปหามันอะ ผมเอาคำว่าแยกออกไหม เอาคำว่าการ์ดอย่างเดียวเลย กล่องพลาสติกกับคำว่าการ์ด มาไหม มาไหม กล่อง อ่ะ ให้ดูอย่างนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวนะ กล่องเก็บแบต ใช้ได้ไหม ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ แต่ว่ามันจะมีกล่องที่เป็นแบ่งเป็นช่องๆอะครับ คุณก็พยายามไปหาแบบนั้น มันก็จะเหมาะกับการใส่การ์ดเนาะ เนี่ยกล่องใส่การ์ด แล้วลองดูอันนี้ อันนี้เป็นกล่องแบบสำหรับใส่เป็น stack การ์ดเนาะ อาจจะไม่ได้เป็นกล่องแข็งนะครับ แต่กล่องแข็งก็มีแหละนะ ก็ไปหากันได้ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้คือกล่องเนาะ มันมีหลายแบบมากนะครับ ตัวกล่องนี่ต้องทำใจเลยว่าคุณต้องพยายามหา เพราะว่ามันจะมีหลากหลายเนาะ อันนี้ก็เนี่ยคือ service ถ้าเกิดคุณไม่อยากหาคุณก็ไปหาตามร้านเกมมันก็จะลงล็อกลงแบบพอดีเนาะ มีอะไรอีกบ้างนะครับ อ่า นี่เลยอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่หลายคนมีปัญหาก็คือตัวกระบอกที่จะเก็บ playmat ครับ อ่า หลายคนบ่นว่า playmat ของเขาเนี่ยเก็บยากเนาะ เพราะว่าตัว playmat เนี่ยหลายครั้งเขาก็ไม่ได้ให้ให้กล่องมานะครับ ไอตัวเวลาเขาส่งมาจากตัวของแพ็กเกจของเกม มาดูครับ ผมเจอคำนี้ครับ กระบอก กระบอก กระดาษ อ่ะ เว้นวรรคกระดาษ แล้วก็เว้นวรรคโปสเตอร์ครับผม อ่า ปึ๊บออกมานี่เลยเห็นไหมครับ กระบอกกระดาษครับผม ซึ่งนี่คือดีงามเลยนะครับ เอามาใช้เก็บตัวของ playmat นะ ราคาเท่าไหร่เอ่ย อันละ สิบเอ็ด บาท <laughs> มีหลายขนาดนะ มีความยาวเท่าไหร่ สามสิบห้า เซน สี่สิบห้า เซนนะครับ ความยาวเนี่ย คือมันไม่ต่างกันเลย เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวของกระดาษที่เป็นลูกกระบอกเนาะ แล้วก็มีความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลางที่ต่างกัน อันนี้ก็มีราคาต่างกัน แต่นึกภาพว่าราคาอยู่ที่เนี่ยครับประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง บาทเท่านั้นเองนะครับ คุณก็สั่งเยอะๆได้เลยนะ เจ้านี้เนี่ยเขาผมเคยสั่งเอ่อน่าจะเจ้านี้แหละ มีหลายเจ้าแต่ว่าเขาเขาส่งมาแบบแค่ห่อกระดาษเป็นแบบเป็นม้วนใหญ่ๆครับ แล้วก็แพ็คส่งมาดื้อๆเลย ซึ่งมันก็ทนทานเนาะ เพราะมันเป็นกระดาษไง มันก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวในเรื่องของการกระทบกระแทก คือหน้าที่มันก็เอาไว้ปกปกป้อง playmat เราอยู่แล้วเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงกันบ้าง <laughs> ก็ ก็เรียกว่าเป็น เป็นเกร็ดความรู้นะครับว่าในกรณีที่คุณนะครับสนใจในเรื่องของ third party ต่างๆนะครับ ที่เป็นพวกของที่เอาไว้ช่วยในการเล่น board game บนโต๊ะเนี่ย มีหลายอย่างนะครับที่มันต้องยอมรับนะมันไม่ได้ทำมาจากโรงงานที่ออกแบบมาสำหรับ board game นะ แต่มันเป็นเรื่องของของที่เอามาใช้นะครับ เพื่อที่จะทำให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นนะ ซึ่งต้องเป็นธรรมดานะครับ ที่ต้นน้ำมันก็จะมันก็จะราคาดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคุณก็ต้องขยันที่จะใช้คำที่มันถูกต้องเนาะ พยายามดูว่า เอ๊ะ วัสดุอย่างเงี้ยมันทำมาจากอะไรนะ มันควรจะเป็นยังไงเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเป็นเกร็ดของวันนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องน่าจะขอตัวไปกันไปก่อน เพราะว่าผมต้องออกเดินทางแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามรับชมในวันนี้นะ ก็วันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับ นอนเห็นผีสิบเอ็ดตัว <laughs> ขอบคุณมากนะครับวันนี้ที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ